สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะไปโลตัสกันนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่กำลังจะออกจากบ้านอยู่นั่นน่ะ จะไปโลตัสแล้วครับ ใช่ค่ะ ส่วนนั้นคือน้องจุนค่ะ น้องน้องสุดตัวตัวป่วนของเราและในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะพาทุกคนไปโลตัสนะคะ ที่บอกว่าพี่อยากจะชวนไปอร่อย แล้วก็ชวนไปสนุกด้วยค่ะ งั้นเราไปกันเลยดีกว่านะคะ มานี่มานี่กัน ชีส อ่ะ
เออจะบอก พี่จ๋าดูนี่
นั่นไงรถไฟมาแล้ว
ใช่รถไฟเขาบอกว่ารถไฟ สีขาว
ไปเราขึ้นรถกันเลยไหม
ใช่เราคือรถไฟสีขาวอ่ะ
ขึ้นรถกันเลยไหม
ไม่ใช่รถไฟสีขาวนี่นะ
ถามเขาดิ สวัสดีค่ะ เข้าเลยได้ไหมคะ โอเค เขาบอกว่าเข้าได้เออ เราก็มาถึงกันที่โลตัสกันแล้วนะคะ แล้วเราเข้าไปในข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาภายในของโลตัสแล้วนะคะ นี่คือโซนใหม่ที่เขาทำค่ะ มีเครื่องดื่ม มีอาหาร มีอะไรเต็มไปหมดเลย และจุดเด่นของเราก็คือการไปเล่นบ้านบอลนะคะ ทุกคนดูนั่นสิคะ มีเครื่องเล่นอะไรเพียบเลย และวันนี้นั้นนะเนี่ยเราก็จะต้องใส่ถุงเท้าเข้าไปด้วย นั้นเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะคะ ขอใส่ถุงเท้าก่อนค่ะ โอเค ตอนนี้พี่ก็ใส่ถุงเท้าเสร็จแล้วนะคะ นั้นเราเข้าไปกันเลยดีกว่านะคะ ฟึบตอนนี้เราก็มาถึงกันในบ้านบอลแล้วนะคะ ที่นี่เปิดบริการทุกวันนะคะ ปิดตอนหกโมงเย็นค่ะ ค่าบริการแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ คนที่จะเข้ามาเล่นต้องใส่ถุงเท้าก่อนนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้เอาถุงเท้ามานะคะ ที่นี่เขามีขายนะคะ คู่ละสามสิบบาทค่ะ สำหรับใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ก็บอกให้พ่อกับแม่พามาที่นี่ได้นะคะ
น้องมอสเดี๋ยวแม่ไปนั่งนั่งรอตรงนู้นนะ
อย่าเพิ่งลงนะ ลงเขาด้วยเดี๋ยวเขาโดนนะ